คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหา อะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในค่ำของคืนวันนี้ ด้วยศรัทธาของคุณมาโนชคุณสุพิษพฤทธิกุล คุณอัมพวรรณหลีอาภรณ์ร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพครับ ขออนุโมทนาในกุศลศรัทธาของคุณมาโนชคุณสุพิษพฤทธิกุลคุณอัมพวรรณหลีอาภรณ์มาณโอกาสนี้ และขอให้กุศลผลบุญจากการที่ร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพส่งเสริมงานเผยแผ่ธัมมะสร้างมหากุศลให้ธัมมะเป็นทาน ตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ตรัส ว่าสัพพทานังธัมมะทานังชินาติ ก็แปลว่าให้ธัมมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง มหากุศลจากการที่ร่วมกันให้ธัมมะเป็นทานในคืนนี้ ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยให้คุณมาโนชคุณสุพิษพฤทธิกุลให้คุณอัมพวรรณหลีอาภรณ์ จงได้มีความสุขกายสุขใจ พร้อมทั้งมีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะ สามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัย ทั้งหลายทั้งปวงนะครับขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนวันพรุ่งนี้ จะเป็นศรัทธาของพระคุณเจ้าพระครูประมวลจารุวันโน เจ้าอาวาสวัดท้ายเกาะใหญ่รับเป็นเจ้าภาพ พรุ่งนี้จะได้อนุโมทนาสาธุกันนะครับคืนนี้ได้เวลาฟังธัมมะแล้ว ก็เชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ธัมมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้า ต่อจากคราวที่แล้วจากนี้ได้เลยครับ
ทุกคำเลยครับ นั้นเราได้หลักเกาะทุกคำใครเอาคำนี้ไปแปลผิดเราก็รู้ว่าผิด เราก็ไม่หลงไหลไปตามที่แปลผิดๆได้ง่ายๆนี่แหละครับ นี่คำจำกัดความเหล่านี้ มีอยู่ในอภิธัมมะ อภิธัมมะจะมีคำจำกัดความภาษาธัมมะเรียกว่าลัคนาทิจตุกะ จำไว้เลยนะครับ ลัคนาทิจตุกะนี่คือตัวกำหนดความแน่นอนเรียกว่านิยาม นิยามนี่แปลว่ากำหนดความแน่นอนครับ ภาษาของพระพุทธเจ้า มีกำหนดความแน่นอนไว้ทั้งหมดไม่ใช่พูดขึ้นมาลอยๆและก็กำหนดความแน่นอนนั้น มีภาษาบาลียืนยันเป็นรากศัพท์ว่าคำคำนี้มาจากอะไรมาจากอะไรอะไรเนี่ยนะฮะนะ อ้าวผัสสะมีหกคือผัสสะทางตาเรียกว่า จักขุสัมผัสสะ ถ้าไม่ได้เรียนคำว่าผัสสะมาก่อน แล้วก็มาดูตรงนี้แล้ว ก็ผัสสะทางตาก็เรียกว่าจักขุสัมผัสสะไง ถ้าเกิดถามไป ผัสสะคืออะไรทำยังไงจึงเรียกว่าผัสสะ มีองค์ประกอบอย่างไรจึงเป็นผัสสะได้ หงายหลังเลยไหม หงายหลังเลยนะครับ ฉะนั้นเราเรียนซะ จะได้ไม่หงายหลัง นี่มีคนเขาแช่งผมให้ตะแคงตายนะฮะ พระนะฮะ ตายไม่ตายนี่นอนตะแคงตาย ผมบอกโอ้เจ้าพระคุณขอให้เป็นอย่างนั้นเชียว จะได้ไม่ต้องหงายหลัง ตัวตรง ใช่ไหม แล้วก็ไม่หวั่นไหวต่อคำที่ทำให้เกิดความรู้ผิดเข้าใจผิด เพราะเรารู้ถูกเข้าใจถูกไว้แล้ว ดังนั้นความรู้ถูกเข้าใจถูก หลักครับ น่าหลักแม้คำว่าผัสสะคำที่มีทุกคำนะครับ นะ ผมรวมไว้นะ เรียกลัคนาที่จตุกา ยังพิมพ์ไม่เสร็จ เอานะคงมีวาสนาได้เห็น รวมลัคนาที่จตุกะเอาไว้ทั้งหมด นะและเราก็จะได้อยากจะรู้คำนี้มาจากอะไร ลักษณะสี่ประการที่เรียกว่าลัคนาที่จตุกะเนี่ยเป็นยังไง1 2 3 4รวมมาแล้วนะครับ นะ ใส่กระทะ ยังไม่ติดไฟทอด เลยยังไม่สุก โอ้ยค้างเยอะแยะหมดครับตอนนี้นะ บรรยายเรื่องสติปัฏฐาน อาจารย์ จะรวมเล่มไหมเห็นไหมถามทันที แล้วเมื่อไหร่จะเสร็จเสร็จทันวันวิสาขะไหม โอ้โห ผมต้องว่าถามตัวเล็กๆก็ทายตั้งที่ประชุม กลับมา5 ทุ่มเที่ยงคืนเนี่ยนั่งหัวโดมันจะไปดูให้มันนั่งหลับนี่หว่า น่าสงสาร นั่งหลับ โอ้ยไปนอน นี่ กำลังจะมอง จะว่าเป็นแมวมองก็ไม่ได้นะใช่ไหม คนมอง ไม่ใช่แมวมอง อ้าวภาษาสมัยใหม่ก็มีแมวมองใช่ไหม แมวมองหาผู้มีศรัทธาที่จะมาร่วมกันทำงานเยอะเลยงาน แต่เสียอย่างเดียวไม่มีกระตังให้ มีข้าวกินนะ แต่ไม่มีกระตังให้ เผื่อใครมีศรัทธานะมาช่วยกัน นี่พูดไปทั่วโลกเลยเนี่ยนะ เกิดบินมาเต็มเลยนะ <laughs> มาช่วยงานเนี่ยทำไง ไม่เป็นไรเดี๋ยวทุกท่านนะข้าวหม้อแกงหม้อทุกวันนะ <laughs> เอาโบราณเราอ่ะจัดงานทีมเป็นไงครับ ข้าวหม้อแกงถุงนะข้าวหม้อแกงหม้อพอมาถึงที่นี่ข้าวหม้อแกงถุง <laughs> ผมอยากรักษาประเพณีเก่าๆเราไว้นะฮะ โอ้งานวัดทีนึงเนี่ยไม่ต้องลงครัวหรอกข้าวหม้อแกงหม้อจริงสมัยก่อนนะผมผ่านมาเนี่ย แสดงว่าผมแก่หรือหนุ่มครับ ชอบฟื้นความหลัง เขาเรียกนะเราลองละเขามีคำกลอนว่าไงนะ อะไร ชอบกินของขม นิยมความหลัง พอแล้วนะตรงนี้ <laughs> เอาตกลงนะฮะ ที่พูดอย่างนี้มาทั้งหมดเนี่ยเพราะเห็นว่า สับแสง เป็นตำรับตำราของเก่า กับความเป็นอยู่ของเราสมัยใหม่ แล้วถ้าเราไม่ศึกษาไม่ทำความเข้าใจสิ่งเหล่านี้มันจะเลือนหายหมด เลือนหายครับ ตอนนี้ผมต้องหยิบยกขึ้นมาพูดไง เพื่อให้เราได้เข้าใจว่า คำศัพท์เช่นผัสสะทางตาเรียกว่าจักขุสัมผัสสะ ผัสสะทางหูเรียกว่าโสตสัมผัสสะ ผัสสะทางหู เรียกว่าการกระทบอารมณ์ทางหูไม่ได้เหรอ ได้ไหมฮะการกระทบอารมณ์ทางหูเนี่ยได้ไหมฮะ ไม่ได้ครับทิ้งคำผัสสะไม่ได้นะครับ เพราะการกระทบอารมณ์อ่ะมันไม่มีลักษณะสุจิการรองรับ แต่ใช้คำว่าผัสสะมันมีลักษณะที่จตุการรองรับถึง4ประการ ผมอยากให้เราได้เข้าใจตรงนี้ เสียชีวิตแล้ว อายุตั้ง80กว่า ท่านบอกว่า ภาษาพระพุทธเจ้ามันเป็นภาษาแขก ไม่ใช่ภาษาเรา ไม่จำเป็นจะต้องไปท่องไปจำมัน โอ้สลดใจนะครับ มองเห็นภาษาพุทธเจ้าเป็นภาษาแขก แม้แต่แขกเองเขาก็รังเกียจคนไทยที่เรียกเขาว่าแขกนะครับ เขาไม่ใช่แขกเขาเป็นชาวภารตะ ที่เขามาอยู่เมืองไทยเนี่ย เขา มีความสำคัญว่าเขาเป็นชาวภารตะ เขาไม่ใช่แขก เพราะคำว่าแขกเนี่ยมองเขาในทางลบ ว่าเป็นคนปลิ้นปล้อนคบไม่ได้ เจองูกับเจอแขกตีหัวใครก่อน ให้ตีหัวแขกก่อนเห็นไหมครับ อคติถึงขนาดนี้ ผมที่สนามบิน ศรีลังกา คนไทยนะพูดเนี่ยเขาไม่ได้ โบราณที่บอกว่าเจองูเจอแขกให้ตีหัวแขกก่อนตีหัวแขกก็ติดคุกสิครับ ไปเลยครับ อ้าวจริงไหมครับ เจองูตีหัวงูก็บาปเจอแขกตีหัวแขกก็บาปด้วยติดคุกด้วย ไม่เห็นจะปลอดภัยเลยความคิดของคุณนะ ลุกพรวดไปแล้ว รำคาญ นี่ก็ตีหัวมึงดีไหม คือพูดอะไรก็ตามฟังอะไรก็ตามนะฮะถ้าเรามีโยนิโสมนสิการเนี่ย เราจะเห็นว่า จิตใจของคนเราเนี่ยมีกุศลมากหรืออกุศลมากครับ แน่นอนครับ เราจะเห็นว่าอกุศลมันมากเหลือเกิน ฉะนั้นเวลา ตาเห็นรูปเราควรจะมีกุศลมารยาเห็นอะไร เราจะได้ไม่เกิดอกุศลใช่ไหม นะฮะ ผัสสะทางตา แทนที่เราจะพูดว่าการเห็นทางตา ผัสสะทางหูแทนที่เราจะพูดว่าการเห็นทางหูการได้ยินทางหู ผัสสะทางจมูกแทนที่เราจะพูดว่าการรับกลิ่นทางจมูก พูดได้ แต่เราจะเสียอะไรไปครับ เสียหลักฐาน เสียราก ความสำคัญมากเลยนะครับ ฉะนั้นอย่ารังเกียจภาษาบาลีอย่ามองเห็นภาษาบาลีเป็นภาษาแขกไม่ใช่เลยนะครับ นะฮะ แม้แต่ บางท่านนะฮะ พระพุทธเจ้าเป็นชาวอินเดียสมัยก่อนพูดถูกหรือพูดผิดครับ ผมเนี่ยค้านมาตลอดนะฮะ ท่านจะเป็นฐานันดรขนาดไหนแล้วถือว่าท่านรู้ผิด แล้วท่านเข้าใจผิด เมื่อท่านรู้ผิดท่านเข้าใจผิดท่านจะสอนคนอื่นให้รู้ถูกเข้าใจถูกได้ไง แม้คำพูดของท่านยังผิดว่าพระพุทธเจ้าเป็นชาวอินเดียสมัยก่อนเราไปอ่านดูสิครับตำราบางสิ่งบางเล่ม เมื่อท่านรู้ผิดเข้าใจผิดเขียนมาเป็นลายลักษณ์อักษรอย่างนี้ แล้วท่านจะไปสอนให้คนอื่นรู้ถูกเข้าใจถูกได้ไงแม้แต่พระพุทธเจ้าไม่ใช่ชาวอินเดียสมัยก่อน พระเจ้าเป็นชาวอะไรครับ นี่ครับ เราเนี่ยควรปลูกฝังความรู้ถูกความเข้าใจถูกไว้เพราะสมัยที่พระพุทธเจ้าอุบัติไม่มีคำว่าอินเดีย ทำไมเอาปัจจุบันเมื่อ200กว่าปีเนี่ยไปใส่ให้พระพุทธเจ้า นี่ครับ ฉะนั้นอารมณ์ใดที่จะเป็นปัจจัยให้เกิดความรู้ผิดเห็นผิดเข้าใจผิดช่วยกันนะครับ ช่วยกันแก้ไขอารมณ์นั้นให้ถูกต้องซะ มิฉะนั้นแล้วมันจะกลายเป็นมรดกตกทอดถึงลูกถึงหลานเรา และลูกหลานเราพุทธเจ้าเป็นชาวอินเดียสมัยก่อนใครเนี่ยยศเป็นขนาดนี้ใช่ไหม ฐานะดอนนางพระขนาดนี้ใช่ไหมจบเรียนเก้าใช่ไหม เราจะไปเถียงเขาไง เดี๋ยวเขาย้อนอ่ะไอ้คนพูดนะมันจบปริญญาไหน ใช่ไหมไอ้คนพูดนี่ ไร้ปริญญาครับ ได้สัญญานามมาแล้วว่าไร้ปริญญา ไร้ปริญญาก็คือไม่มีอะไรจะการันตีว่าเชื่อถือได้ เดี๋ยวนี้เขาเชื่อถือกันด้วยปริญญาหรือเชื่อถือกันด้วยเหตุผล เหตุผลเขาจะไม่เอากันแล้ว เรื่องเป็นอย่างนี้ครับแต่คำสอนพระเจ้าอยู่ที่ไหนครับ พระเจ้าแสดงธัมมะที่ไหนครับครั้งแรกป่าอิสิปตนะมฤคทายวันคำสอนพระเจ้าอยู่ที่นั่นหรือเปล่าครับทุกวันนี้ <laughs> ไม่อยู่เลยผมไปที่ไหนผมคิดถึงนะเนี่ยพุทธเจ้ามาแสดงปฐมเทศนาครั้งแรกชื่อว่าธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรที่นี่เป็นครั้งแรกแล้วมาดูแล้วไม่เหลือเลย แม้แต่คนที่นั่นยังไม่รู้เลย ภาษาอะไร มันก็เหลือแต่ชื่อ อะไรธัมมะของพระพุทธเจ้าไปอยู่ที่ไหนเราแสดงที่ป่าอิสิปตนะ อยู่ที่เหตุกับผล เหตุมีเท่าไรผลมีเท่าไรมีอยู่ในคำสอนพระพุทธเจ้า เพราะฉะนั้น เราต้องหาที่มา ของคำว่าธัมมะอยู่ที่ไหนให้ได้ด้วยนะ อยู่ที่หนังสือหรือเปล่า อยู่ที่ตำราหรือเปล่า อยู่ที่คนหรือเปล่าอยู่ที่พระหรือเปล่า คำสอนพระพุทธเจ้าอยู่ที่ไหน นี่ครับ ถ้าเราสรุปไม่ลงว่าอยู่ที่เหตุกับผลเนี่ยเราจะฟุ้งไปหมดเลยนะฮะ เราก็ ไปลง กาลามสูตรที่พระเจ้าทรงแสดงอย่าเชื่อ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  นั่นหน้าแรกนะ หน้าสุดท้ายจงเชื่อจงเชื่อจงเชื่อไม่อ่านนะอ่านแค่อย่าเชื่อพอแล้ว โอ้โธ่ เวรกรรมจริงๆเลยนะ อย่าเชื่ออย่าเชื่อเอ็ดอยากเห็นไหมขนาดพระพุทธเจ้ายังไม่ให้เชื่อพระพุทธเจ้า และตอนท้ายอ่านหรือเปล่าไม่ได้อ่านหรอก นี่ฮะ เชื่อเหตุเชื่อผล พระเจ้าจึงถามชาวกาลามะเมื่อโทสะเกิดขึ้นเนี่ย โทสะดีไหมไม่ดีพระเจ้าค่ะเห็นไหม อ้าว ให้เชื่อเหตุเชื่อผลดิ ใช่ไหมอ้าวเดี๋ยวเลยไปอีกมาดูตกลง เวลาเราเจอคำว่า จักขุสัมผัสสะโสตสัมผัสสะฆานะสัมผัสสะ ขอให้เราได้เข้าใจนะครับว่าคำเหล่านี้เป็นภาษาบาลี และมีรากศัพท์อันละเอียดลุ่มลึก และปัจจุบันนี้ <coughs> ไม่มีใครเขาเอาไปเป็นตำราเรียนกันแล้ว ไม่มีใครเขาอยากจะพูดถึงแล้ว ถ้าเราเจอกันเป็นไงจักขุสัมผัสสะตอนนี้ยังพอใช้การได้ไหม <laughs> เอา เราคุยกันนะใช่ไหมโอ้จักขุสัมผัสสะได้แย่แต่ถ้าโสตสัมผัสสะแล้วก็ได้ยินขนาดมีรั้วบังยังได้ยินแว่วๆเลย <laughs> ใช่ไหม <laughs> เอาตกลงคำศัพท์ ผัสสะทางตาผัสสะทางหูผัสสะทางจมูกผัสสะทางลิ้น เรียกว่าชิวหาสัมผัสสะ การกระทบอารมณ์นะ การรับกระทบอารมณ์ทางลิ้น การกระทบอารมณ์ทางกายและการกระทบอารมณ์ทางใจ มีผัสสะรับกระทบให้ นะการลิ้มรส การรู้รสจึงเกิดขึ้น มีผัสสะรับกระทบทางกายให้การรู้กระทบทางกายจึงเกิดขึ้น มีผัสสะรับกระทบทางใจให้การรู้อารมณ์ทางใจจึงมีขึ้นได้ ถ้าไม่มีผัสสะ นะ รับกระทบให้การรู้อารมณ์ทางกายทางใจก็ไม่มีทางตาหูทางจมูกก็ไม่มีด้วย ฉะนั้น ผมพูดในตอนต้นแล้วใช่ไหมครับเราเรียนผัสสะคำเดียว แต่จะเห็นได้ว่าการทำงานของผัสสะทำงานถึง6ทวาร ทำงานได้ถึง6ทวาร ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจใจอ่ะใจหรือจิตเนี่ยจิตทั้งหมดเป็นเท่าไหร่ครับ89นะฮะ ใน89นั้นก็มีผัสสะเจตสิก ทำหน้าที่ประสาน ระหว่างอารมณ์วัตถุ กับวิญญาณให้ ผัสสะนะประสานให้ระหว่างอารมณ์วัตถุและวิญญาณ ผัสสะเขาทำงานประสานให้ ทำงานประสานให้ระหว่างอารมณ์วัตถุวิญญาณให้กับใคร ให้จักขุวิญญาณก็เห็นเลย ถ้าไม่มีผัสสะประสานระหว่างอารมณ์กับวัตถุ ระหว่างอารมณ์วัตถุกับวิญญาณการเห็นก็ไม่มีการได้ยินการรับกลิ่นรับรสรับการสัมผัสก็ไม่มี แม้ทางใจ การรู้อารมณ์ทางใจก็มีไม่ได้ ฉะนั้นผัสสะขอให้เราได้เข้าใจว่าเขาทำงานนะผัสสะ ทำงานอะไรประสานระหว่างอารมณ์วัตถุกับวิญญาณ ถ้าไม่มีประสาน ไม่มีผัสสะทำหน้าที่ประสานอารมณ์วัตถุกับวิญญาณให้การรู้อารมณ์ของจิตทุกดวงจะมีไม่ได้เลย ดังนั้นผัสสะทำงานประสานอารมณ์กับวัตถุกับวิญญาณให้กับจิตอะไร เนี่ยครับฉะนั้นผัสสะจึงนับว่าเป็นหนึ่งไม่ได้ นับโดยละเอียดพิสดารและก็มีถึง89หรือ121ฉะนั้นเมื่อพูดถึงผัสสะ เพื่อให้เราได้เกิดความชัดเจนถ้าใครถามว่า ผัสสะเนี่ย มันทำหน้าที่อะไร นะเราควรจะถามเขาอีกครั้งว่าผัสสะในไหน อย่าเพิ่งรีบตอบ ผัสสะในไหน เพราะการทำหน้าที่ของผัสสะเนี่ย ทำหน้าที่ให้กับเจ้านายถึง121คนนะถ้าเป็นคนนะฮะ ถ้าเป็นคน ทำงานให้กับเจ้านายถึง121คน ถ้าเป็นบริษัท ผัสสะนี้ก็ทำงานให้กับบริษัทถึง121บริษัท ถ้าเป็นห้างร้าน ผัสสะนี้ก็ทำงานให้ถึง121ห้างร้าน ถ้าห้างร้านนั้นไม่เหมือนกันทำงานก็จะผัสสะเขาจะทำงานให้ นั้นเบื้องหลังของการเห็นเนี่ย มีใครอยู่เบื้องหลังผัสสะ การได้ยินก็ผัสสะรับกลิ่นรับรสรับการสัมผัสก็มีผัสสะ อยู่เบื้องหลังแม้แต่การคิดการนึก นั่งอยู่ที่นี่ แต่ไปคิดถึงที่บ้านคิดถึงที่คนรักคิดถึงคนที่เราเกลียดแม้มันด่าเราซะไม่มีก็อาศัยผัสสะนะ ถ้าไม่มีผัสสะก็ คิดถึงใครไม่ได้ เนี่ยเราให้ความสำคัญอย่างเนี้ย แต่ในปฏิจจสมุปบาทจะบอกไว้ชัดเจนว่าผัสสะเป็นปัจจัยแก่ เวทนา ผัสสะที่เป็นปัจจัยแก่เวทนาผัสสะนั้นมีเท่าไหร่อะไรบ้าง อันนี้เราต้องศึกษา อย่างที่ผมบอกไปตอนต้น เหมือนเราไปขุดเถามันไปขุดมันเห็นเถามันนะ ตอนนี้เราเห็นธัมมะอยู่กี่ข้อฮะ11ข้อ เรากำลังขุดหาหัวมัน เห็นไหมผัสสะคำเดียว มันมีรากที่เกี่ยวข้องกันถึง6ผัสสะทางตาผัสสะทางหูผัสสะทางจมูกผัสสะทางลิ้นผัสสะทางกายและผัสสะทางใจ และทำงานไปผัสสะไปทำงานอะไรให้เขา เอาไปทำให้เขาเห็นนะ ไปทำให้เขาได้ยินไปทำไงอะไปประสาน ไปประสานระหว่างอารมณ์กับวัตถุ ไปประสานระหว่างอารมณ์กับวัตถุและวิญญาณ ตัวประสานอารมณ์วัตถุและวิญญาณนี่แหละคือผัสสะ ดังนั้นการที่เราบอกผัสสะคือเป็นตัวรับกระทบอารมณ์ไปรับกระทบอารมณ์ในท่าไหนอ่ะ เห็นไหม ในฐานะประสาน ให้สามส่วนเนี่ยประชุมพร้อมกันเกี่ยวข้องกัน โดยอาศัยอายตนะมีก่อนผัสสะถึงจะมีได้ถ้าอายตนะเขาไม่ได้ต่อกันอยู่นะผัสสะก็ไม่รู้จะไปดึงใครที่ไหนมาได้หรอกครับ เพราะมีผัสสะเพราะมีอายตนะจึงมีผัสสะ เพราะมีผัสสะจึงมีเวทนา ผัสสะทั้งหกเป็นปัจจัยให้เกิดเวทนาหก เห็นไหมไม่หยุดเลย สิ่งที่เกี่ยวข้องกันมีนะ สิ่งหนึ่งมีอีกสิ่งหนึ่งก็ต้องมี สิ่งหนึ่งมีอีกสิ่งหนึ่งก็ต้องมีครับ วันนี้ให้หลักสำคัญยิ่งทีเดียวนะครับ มั่นใจว่าคงจำได้นะฮะ นึกขึ้น เดี๋ยวนี้เองนะฮะว่า ตอนเราเป็นเด็กๆผมอยู่บ้านนอกนะฮะ บ้านนอกคอกนา อยู่ในป่าอยู่ในดง ทำไร่ไถนาสมัยก่อนนะฮะ รับจ้างเขาขุดตอ ไร่ละ30 บาท ไร่หนึ่งนะฮะ30 บาท เอา ตอนนั้นก๋วยเตี๋ยวชามละ6 กะหลึงเอง30 บาทก็กินก๋วยเตี๋ยวได้หลายชามนะครับ เดี๋ยวนี้ชามละ30 บาทนะครับ <laughs> เกี่ยวข้าววันละ5 บาทนะครับขุดตอได้มากกว่าเกี่ยวข้าวอีก เพราะฉะนั้นก็
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้า นำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรสัมมาทิฏฐิถิ่นกาขาว ชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะ และศรัทธาของคุณมาโนชคุณสุพิษพฤทธิกุลศรัทธาของคุณอัมพวันหลีอาภรณ์ ร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพ ขออนุโมทนาสาธุมาณโอกาสนี้นะครับแล้วคืนนี้เวลาหมดต้องติดตามรับฟังกันใหม่ คืนวันพรุ่งนี้ คืนวันพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของพระคุณเจ้าพระครูประมวลจารุวันโนเจ้าวาดวัดท้ายเกาะใหญ่รับเป็นเจ้าภาพครับ ก็จะได้อนุโมทนาสาธุกันในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้เวลาหมดเวลาจากลาท่านผู้ฟังไปก่อนขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญา จงมาเกิดมีแก่คุณมาโนชคุณสุพิษพฤทธิกุลคุณอัมพวันลีอาภรณ์และท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกัน สวัสดีครับ
คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อ ธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง ศึกษาพระธรรมทำจิตใจให้สูงส่งรักษาศีลให้มั่นคงจะไม่ลง อบาย คบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิต